ชีวิตไม่ใช่เส้นตรงที่ราบเรียบไร้รอยต่อ ไม่มีใครหรอกที่เดินทางไปสู่ความสำเร็จ หรือความสุขได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่เคยสะดุดหกล้มหรือพังไม่เป็นท่า จริงๆ แล้วการเติบโตจากความพัง โดยไม่ต้องสมบูรณ์แบบนี่แหละ คือแก่นแท้ของการใช้ชีวิต มันคือการยอมรับว่าเราผิดพลาด แล้วมันก็ไม่ใช่จุดจบในชีวิตเรา แต่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะผลักดันเราไปข้างหน้า การเติบโตนี้ไม่ใช่การวิ่งหนีอุปสรรคแต่เป็นการยอมรับรอยร้าว และแผลเป็นที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เราแกร่งขึ้นฉลาดขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราพัง ที่เราพูดถึงไม่ได้จำกัดแค่เรื่องใหญ่โตระดับโลกนะ แต่หมายถึงทุกช่วงเวลาที่ชีวิตไม่เป็นไปตามแผนที่เราคาดหวังไว้ พูดให้เข้าใจอารมณ์คือแผนนั้นพังไม่เป็นท่า หรือเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เราพัง พังแรก พังเพราะความคาดหวังที่สูงเสียดฟ้า เราถูกเลี้ยงดูมาด้วยกรอบความคิดที่ว่าต้องเก่ง ต้องสำเร็จต้องมีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าดี เมื่อชีวิตจริงไม่เป็นไปตามนั้นเช่น เรียนจบมาไม่ตรงสายงานไม่รุ่งอย่างที่คิดเงินเดือนไม่พอใช้หรือความรักไม่สมหวัง เราก็รู้สึกพังได้ง่ายๆ เพราะภาพที่วาดไว้มันแตกสลาย พังต่อมา พังเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาด บางทีก็เป็นตัวเราเองนี่แหละที่เลือกผิดเอง ไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นที่ขาดทุนย่อยยับ ตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงไปทำธุรกิจแล้วเจ๊งไม่เป็นท่า หรือเลือกเชื่อใจคนผิดในความสัมพันธ์การตัดสินใจเหล่านี้ แม้ทำไปด้วยเจตนาดีแต่มันก็พาเรามาถึงจุดที่รู้สึกพังได้ พังถัดมา พังเพราะแรงต้านจากภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ เศรษฐกิจโลกผันผวนธุรกิจที่ทำอยู่เจอวิกฤต เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกหรือแม้แต่เรื่องสุขภาพของตัวเอง และคนใกล้ชิดที่ไม่เป็นไปตามแผน สิ่งเหล่านี้คือมรสุมชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันก็สามารถทำให้ชีวิตเราพังลงได้ในพริบตา พังเพราะไล่ตามความสมบูรณ์แบบ บางครั้งเราก็เหนื่อยเองจนพัง เพราะมัวแต่พยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น ไม่กล้าทำอะไรที่เสี่ยง ไม่กล้าแสดงตัวตนที่แท้จริง เพราะกลัวความผิดพลาดกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ การกดดันตัวเองให้ต้องเพอร์เฟกต์ตลอดเวลาจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้า และเมื่อพลาดไปแม้แต่นิดเดียว ก็อาจทำให้รู้สึกพังยับเยิน คำว่าพังมันคือตรงที่เรารู้สึกเหมือนโลกถล่มลงมาตรงหน้า มันคือความรู้สึกโดดเดี่ยวสิ้นหวังไร้เรี่ยวแรง ไม่รู้จะก้าวเดินต่อไปยังไงดี มันคือจุดที่ความเชื่อมั่นในตัวเองถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง แต่จำไว้เลยนะว่าตรงจุดที่พังที่สุดนี่แหละคือพื้นที่ที่อัศจรรย์ที่สุดสำหรับการเติบโต สิ่งสำคัญที่ทำให้เราเติบโตจากความพังนี้ ไม่ใช่แค่การลุกขึ้นยืน แต่มันคือการลุกขึ้นมาพร้อมกับบทเรียนที่ติดตัวมาด้วย และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราทำแบบนั้นได้คือ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้และความกล้าที่จะเปลี่ยนมุมมอง เราต้องยอมรับความจริงอย่างใจกล้า หยุดวิ่งหนีความเจ็บปวด ยอมรับว่าตอนนี้ชีวิตเรากำลังเผชิญกับความพังอยู่จริงๆ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเศร้าเสียใจโกรธหรือผิดหวังอย่างเต็มที่ การยอมรับความจริงคือการเปิดประตูให้กระบวนการเยียวยาเริ่มต้นขึ้น นั่งลงสำรวจซากปรักหักพัง แทนที่จะรีบหนีจากความพัง ให้เรานั่งลงมองดูมันอย่างใจเย็น แล้วถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้มันพัง ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้ดีกว่านี้ในครั้งต่อไป การวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมามันจะช่วยให้เราเห็นต้นตอของปัญหาและป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในอนาคต ปลดแอกตัวเองจากภาพลวงตาของความสมบูรณ์แบบ ทิ้งความคิดที่ว่า เราต้องเพอร์เฟกต์ตลอดเวลาไปซะ ยอมรับว่าทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาดมีรอยร้าว มีช่วงที่อ่อนแอและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตชีวา การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง จะปลดปล่อยเราจากแรงกดดันมหาศาล และทำให้เรากล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ โดยไม่กลัวความล้มเหลว เชื่อมั่นในกระบวนการของการงอกงาม การเติบโตไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ต้องผ่านพายุฝนและความมืดมิดใต้ดิน ก่อนจะแตกหน่อออกมางอกงาม ความพังของเราก็เป็นแบบนั้น มันคือขั้นตอนหนึ่งที่จำเป็นในการบ่มเพาะให้เราแข็งแกร่งขึ้น เชื่อมั่นว่าทุกบาดแผลคือบทเรียนทุกความผิดพลาดคือประสบการณ์ ลุกขึ้นมาลองใหม่อย่างฉลาดและใจเย็น เมื่อเราได้เรียนรู้บทเรียนแล้วสิ่งสำคัญคือการกล้าที่จะลุกขึ้นมาและเดินหน้าต่อ อาจจะต้องปรับทิศทางใหม่ ลองวิธีการใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ไม่ได้เดินหน้าแบบสเปะสปะเหมือนเมื่อก่อน แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันจะเติบโตใช้อะไรวัดโดยที่เรารับรู้ได้ เราจะรู้ว่าเราได้เติบโตจากความพังนี้จริงก็ต่อเมื่อ เราสามารถเล่าเรื่องราวความพังของตัวเองได้ด้วยรอยยิ้มและแววตาที่สงบ เมื่อความเจ็บปวดในอดีตกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เราสามารถถ่ายทอด ให้ผู้อื่นฟังได้ โดยไม่รู้สึกอับอายหรือจมอยู่กับมัน นั่นแหละคือสัญญาณว่าเราได้ก้าวข้ามมันมาแล้วอย่างแท้จริง ถัดมาเรามองเห็นคุณค่าในบาดแผลและแผลเป็น เราจะไม่ได้มองว่า ความพังนั้นคือความล้มเหลว แต่คือส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ และเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ หรือความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ เราจะไม่ล้มลงง่ายๆเหมือนเดิม หรือถ้าล้มก็สามารถลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วไม่จมกับมันนาน เรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เมื่อเราสามารถแบ่งปันเรื่องราวความพังและการเติบโตของเราให้ผู้อื่นฟังได้ แล้วเรื่องราวของเราสามารถจุดประกายความหวังหรือเป็นกำลังใจให้คนอื่น ได้นั่นแสดงว่าเราเติบโตจนพร้อมที่จะส่งต่อพลังบวกแล้ว เรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตและตัวเองได้ เราจะไม่ได้วิ่งตามความเพอร์เฟกต์อีกต่อไป แต่จะเห็นคุณค่าในความจริงที่ว่าชีวิตคนเราย่อมมีทั้งขึ้นและลง มีทั้งด้านที่สวยงามและด้านที่แตกสลายและนั่นแหละคือเสน่ห์ของชีวิต มีคนคนหนึ่งเขาชื่อตีตี ที่มีความมุ่งมั่นในการลงมือทำ เขาเชื่อมั่นในตัวเองว่า เขาเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่างถ้าเขาตั้งใจ เขาเป็นคนสามารถหารายได้ได้ตั้งแต่เด็กเริ่มจากขายของให้พนักงานในโรงงานของครอบครัวตัวเอง ตอนวัยรุ่นเขาก็ทำงานพิเศษ หาเงินเรียนภาษาอังกฤษเอง ตอนอยู่มหาวิทยาลัยเขาก็มีชีวิตแบบเด็กนักศึกษาที่ทำกิจกรรมแต่ก็มีทำงานพิเศษ แจกใบปลิวตามงานมอเตอร์โชว์ จนถึงวัยทำงานวันหนึ่งเขาก็ได้ลุกขึ้นมาทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการร่วมกับหุ้นส่วน ทุกอย่างเหมือนจะลงตัวด้วยดี จนถึงวันที่เขาต้องขายหุ้นออกจากบริษัทกลายเป็นคนว่างงานยังหาทิศทางไม่เจอ เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แม่ของเขาล้มป่วยเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีก คนรักก็เลิกลาเขาไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน สิ่งที่เขาเคยมั่นใจมันกลับว่างเปล่า สิ่งที่เขาลองพยายามทำมันกลับล้มเหลว สิ่งที่เขาเคยศรัทธาดันเป็นสิ่งที่แทงข้างหลังเขาทำร้ายเขาให้ล้มทั้งยืน ในวันที่เกิดเรื่องราว เขาเอาแต่ตั้งคำถามกับตัวเองรวมถึงถามเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาเขาว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ความเจ็บปวดจะหายไป จนวันที่เขานั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเจ็บปวด ปล่อยให้คำถามทุกคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัววิ่งวนอยู่แบบนั้น โดยไม่หาคำตอบหรือผลักไสออกไปจากหัว ค่อยๆสำรวจสิ่งที่ซากปลักหักพังหลงเหลือในจิตใจว่ามีอะไรบ้าง จึงทำให้รู้ว่าทุกอย่างมันไม่สามารถเป็นไปได้อย่างที่ใจต้องการ เมื่อยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบได้แล้ว เขาจึงเริ่มหากระบวนการ ปรับมุมมองปรับวิถีชีวิตแล้ว เริ่มลองผิดลองถูกอีกครั้ง เขาใช้เวลาอยู่2 ปีในการที่ตั้งหลัก แล้วสุดท้ายเขาก็ผ่านมันมาได้ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เราเป็นหนึ่งในคนกลุ่มเดียวกัน ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพยายามถ่ายทอดให้คุณฟัง มันอาจจะเป็นมุมมองเล็กๆเศษเสี้ยวที่สามารถให้คุณได้มีกำลังใจใช้ชีวิตได้ต่อไปนะครับ หากคลิปนี้มีบางสิ่งที่โดนใจคุณบ้างเราคือพวกเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ค่อยๆเดินไปด้วยกันในจังหวะของเรา ไม่เร่งไม่หยุด แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ